สวัสดีค่ะ พามาดูบ้านสวยๆในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นบ้านเดี่ยวเนื้อที่ แปดสิบสี่ ตารางวาค่ะ อยู่ในตัวเมืองหัวหินนะคะ ห่างจากใจกลางเมืองนะคะก็ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรเองค่ะ แต่ก็ยังอยู่ในโซนที่อยู่ในตัวเมืองหัวหินนะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่เงียบสงบบรรยากาศดีค่ะ ละแวกใกล้เคียงก็จะเป็นเพื่อนบ้านที่เป็นชาวต่างชาติอยู่นะคะ ก็เงียบสงบไม่มีค่าส่วนกลางใดๆค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านเดี่ยว สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ เนื้อที่ แปดสิบสี่ ตารางวาค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่จอดรถสะดวกสบายเลยค่ะ ในโซนที่จอดรถนะคะ ก็ทำหลังคากันแดดกันฝนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ รอบๆบ้านนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สนามหญ้ารอบบ้านเลยค่ะ และด้านหลังบ้านค่ะ เดินมารอบๆบ้านนะคะ เราก็สามารถเดินได้รอบเลยค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่เหลือบริเวณรอบบ้านที่เราสามารถจัดสวนหรือว่ามีพื้นที่ใช้สอยอื่นๆด้วยนะคะ บ้านหลังนี้น้ำไฟนะคะ ก็จะเป็นของรัฐบาลค่ะแล้วก็โซนนี้นะคะ เพื่อนบ้านใกล้เคียงก็จะเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่แบบเงียบสงบเป็นบ้านพักตากอากาศค่ะ ห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณ สอง กิโลเมตรเองค่ะ โซนนี้จะไม่ไกลจากโรงพยาบาลหัวหินด้วยนะคะ จากบ้านไปสถานีรถไฟหัวหินนะคะ หรือว่าตลาดฉัตรไชยประมาณไม่เกิน สามจุดห้า กิโลเมตรก็ถึงแล้วค่ะ หน้าบ้านนะคะ ก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นเป็นระเบียงเล็กๆค่ะ เข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆค่ะ ห้องโถงก็จะติดแอร์ด้วยค่ะ ภายในบ้านก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวในห้องนอนสองห้อง และห้องน้ำด้านนอกที่ใกล้โซนครัวหนึ่งห้องค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนครัวค่ะ ซึ่งเราก็จะตกแต่งโซนครัวไว้อย่างสวยงามเลยค่ะ ด้านขวามือของเราก็จะเป็นประตูที่เดินออกไปข้างบ้านได้ค่ะ โซนครัวตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยนะคะ หลังนี้มีเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะคะ ก็จะมีเตียงนอนโซฟาค่ะ แล้วก็ทีวีตู้เย็นนะคะ สำหรับเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านนะคะ ก็ให้ตามที่เห็นค่ะ ก็จะเป็นบางส่วนชิ้นเล็กๆเท่านั้นนะคะ ที่เป็นของรักของห่วง แล้วก็จะนำออกค่ะ แต่เฟอร์นิเจอร์ พื้นฐานของบ้านนะคะ ก็จะให้ทั้งหมดเลยค่ะ ด้านนอกนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องที่ติดกับโซนครัวค่ะ ก็จะตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยนะคะ ก็จะเป็นกระเบื้องที่สีครีมๆค่ะบ้านหลังนี้ภายในบ้านนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้ค่ะ หน้าต่างประตูนะคะ ก็จะเป็นโทนสีไม้ค่ะ หน้าต่างบานกระจก ประตูห้องต่างๆ ก็จะเป็นประตูไม้นะคะ ภายในห้องนอนก็จะมีแอร์ทั้งสามห้องเลยค่ะสำหรับห้องนอนห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัว มีตู้เสื้อผ้าเตียงนอนค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะไม่มีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ห้องนอนห้องนี้ก็จะมีแอร์ด้วยนะคะ ก็จะติดแอร์ไว้ในห้องนอนทุกๆห้องเลยค่ะ ห้องนอนห้องนี้มีห้องน้ำส่วนตัวขนาดใหญ่นะคะ ก็จะตกแต่งไว้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ บ้านหลังนี้ภายในบ้านก็จะเป็นโทนสีครีม กระเบื้องก็สีครีมค่ะ หลังนี้นะคะก็จะตกแต่งเรื่องสีนะคะ อีกนิดหน่อยก็จะสวยแล้ว แต่ว่าภายในบ้านก็ยังดูสวยงามอยู่นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวภายในห้องนอนค่ะ ก็จะตกแต่งด้วยกระเบื้องสีขาวค่ะ กระเบื้องผนังก็สีขาวนะคะ ก็ดูสะอาดตาค่ะ แบ่งโซนไว้ระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้งก็จะเป็นโซน shower แล้วก็โซนชักโครกค่ะ สำหรับในเส้นทางการเดินทางนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางที่เดินทางสะดวกสบายค่ะ จากตัวเมืองนะคะ ก็ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรเองค่ะ จากใจกลางเมืองนะคะ ถึงบ้านหลังนี้ค่ะ โซนนี้จะไม่มีค่าส่วนกลางใดๆเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลหัวหินประมาณ สอง กิโลเมตรเองค่ะ และจากจุดนี้นะคะ ไปแมคโครโลตัสนะคะ ก็ใกล้มากๆเลยค่ะ จากจุดนี้ค่ะ ห่างจากตลาดแพไม้นะคะ ประมาณ สาม กิโลเมตรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนอนห้องนี้จะไม่มีเตียงนอนค่ะ มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวภายในห้องนอนนะคะ ห้องน้ำห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำขนาดเล็กกว่าเมื่อสักครู่นิดเดียวค่ะ ปูกระเบื้องไว้โทนกระเบื้องสีขาวสวยสะอาดตาเลยนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ เนื้อที่พอประมาณเลยค่ะ ด้านหน้าบ้านก็จะมีพื้นที่จอดรถสะดวกสบายนะคะ โซนนี้ค่ะก็เดินทางไป Market Village หรือว่าห้างบูพอร์ตนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาไม่ถึง สิบ นาทีก็ถึงแล้วค่ะ สำหรับโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนที่ใกล้เคียงกับแหล่งจับจ่ายใช้สอยต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นโซนที่ไม่ห่างจากทะเลเลยค่ะ จากจุดนี้นะคะ ไปหาดหัวหินหรือว่าไปทะเลนะคะ ก็ประมาณไม่เกิน สาม กิโลเมตรก็ถึงแล้วนะคะ โซนนี้ก็เป็นโซนที่น่าอยู่ทีเดียวนะคะ บรรยากาศดีเงียบสงบร่มรื่นค่ะ และจากจุดนี้นะคะ ห่างจากห้างบิ๊กซีประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรเองนะคะ ก็เส้นทางการเดินทางสะดวกสบายค่ะ ภายในบ้านนะคะ ห้องโถงก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆสำหรับมุมนี้เราก็ตั้งวางโซฟาไว้นะคะ เป็นมุมรับแขกค่ะ แล้วก็เป็นมุมห้องโถงโล่งๆโปร่งๆค่ะ บรรยากาศดีเงียบสงบด้านหน้าบ้านก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นค่ะ เราสามารถจัดสวนให้ดูสวยสะอาดตาได้นะคะ ก็จะปูสนามหญ้าเล็กๆไว้รอบๆบ้านค่ะ สำหรับหลังนี้นะคะ ก็ตกแต่งเรื่องสีอีกเล็กน้อยก็จะสวยงามทีเดียวนะคะ หลังนี้ค่ะเราขายตามสภาพนะคะ ด้านในเราก็เก็บทำเรื่องสีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าด้านนอกก็ปรับปรุงเรื่องสีอีกนิดหน่อยก็จะสวยงามค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ อายุบ้านประมาณ สิบ กว่าปีแล้วค่ะ แต่ว่าโครงสร้างก็ยังดีไม่มีรอยร้าวรอยแตกใดๆนะคะ ก็จะเพียงเรื่องสีเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นไปตามอายุบ้านค่ะ และบรรยากาศรอบๆก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นค่ะ มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงด้วยนะคะ ก็บรรยากาศไม่เปลี่ยวค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็ขายราคาเบามากๆเลยค่ะ สำหรับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ห้า แปด เก้า เก้า แปด สอง นะคะ สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดต่างๆ ทักไลน์มาหรือว่า WhatsApp นะคะ ก็ยินดีค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเยี่ยมชมบ้านได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ก็จะมีบ้านราคาเบาๆ ที่ดินสวยๆ มาฝากกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ